สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม KaPo Channel นะครับ แล้วก็อยู่กับใครอีกคนนึง
อยู่กับพี่ดีครับ
พี่ดีครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาเปิด Minecraft ซีซั่นใหม่หรือว่าซีรีส์ใหม่นั่นเองนะครับ ซีรีส์คู่หูดูโอนะครับ ก็จะมาเล่นกับพี่ดีนะครับ ก็สองคนนะครับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครพร้อมรับชมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ Let's go
แล้ว
ไปตัดไม้ก่อน เปิดมา อุ้ยต้นไม้
อืแปลกๆมาถึงเจอของดีเข้าไปเลยบุกปราสาทเลยปะของตกปะเนี่ย
พี่ มันใช่ปราสาทอะพี่ ไม่ใช่แบบบ้านกองโจรป่ะ
เออก็กองโจรแหละ
อ่ะพี่เชิญเลยพี่ พี่ไปคนเดียวนะ <laughs> ยังไม่มีของเลยพี่รีบเออ
ของตกไหมอ่ะ
มีถ้ำด้วยนะ มีถ้ำด้วยนะใช่ปะตรงที่พี่วิ่งไปอะ
ปรับของตกปะปรับของตกปะของตกใช่ไหมจะได้ safe safe หน่อย
ของตกดิ
โอเคจะได้ safe safe
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราขอคราฟของกันก่อนนะครับ
เฮ้ยหมู่บ้าน
ตัดเลย
เจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้าน
อุ้ยล่วงโหยไม้ลืมเลยพี่ หมู่บ้านเลยเหรอ
ใช่ใช่เจอหมู่บ้าน
เป็นไง ต้องขอบคุณคนเลือกซีดพี่
อุ้ย
หมู่บ้านอยู่หลังกองโจรปะ
ไม่ได้อยู่
เดินทะลุไปเหรอหรือว่าไง
อยู่
ขึ้นเขาเหรอ
ข้างหลังเขา
เดี๋ยวผมขอ ไปหาพี่ดีนะครับ ตอนนี้ เราจะทำการตีโกเลม ปึ๊บ ตีแล้ว โอเค มา ปิดมุมบัก นี่ เอาขวานพังพอดี จบ Ender Dragon เดี๋ยวเราขอตัดป่าไม้ซากุระกันนะครับ ตอนนี้ อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ โอ้โห ได้ต้นมาเพาะพันธุ์เป็นร้อยต้นเลยปะเนี่ย
ต้นมะพร้าว
จริง ตัดไปก่อนสัก 4-5 ต้น โอ้โห กิ่งมันร่วงเยอะจัดอะ เฮ้ย มีเหมืองด้วยพี่แถวนี้
เฮ้ยใกล้มืดแล้วมาตรง ABC หน่อย
โอ้โห
อ่าพี่ก่อน
กะจะให้เพาะพันธุ์ต่อแบบเป็นฟาร์มต้นไม้เลยปะเนี่ยพี่
ไป ฮะ
มันเวลาตีต้นไม้มัน drop โคตรเยอะไอ้ต้นอะ แต่มันไม่ drop ไม้ให้ drop ต้นเยอะกว่าไม้อะ คิดดูแล้วกัน แล้วพี่มีเตียงยังเนี่ย
มีเรียบร้อยแล้ว
พี่อยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอจริงๆว่ะ
เปิดวิวดีแทนสูงๆอ่ะเดี๋ยวก็เจอพี่ไม่ไปไหนไกลหรอก
อยู่ใกล้ๆหมู่บ้าน NPC เลยปะ
ใกล้ๆ
ไม่ไกลด้วย
ข้ามทะเลมาก็เจอแล้วข้ามทะเลมาก็เจอ
ทะเลไหนวะ
สลีปแล้วสลีปแล้ว
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่ เช้าที่สดใส ไปต่อไปกันต่อ ไปหาพี่กันต่อยังไม่เจอพี่
เจอแล้ว
พี่ดีอยู่พี่ดีอยู่ พี่ดีอยู่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวพอกันต่อ ได้เดี๋ยวต่อไปไป
ยังมา
ไหนวะ
เราไป
เราต้องข้ามน้ำหลังเนี่ยสมมติว่าพี่มันก่อนหูลูกหูเนี่ยแค่ก่อนว่าคิดเหมือนกันเนี่ยเขามีอะไรพี่ข้ามน้ำเลยพี่มีอะไรพี่ก่อนวะ
ไม่มีไม่มีเลย
อ้าว
ที่อยู่ติดทะเลเอ้ยอยู่ติดแม่น้ำ
ไหนว่าติดแม่น้ำเหรอพี่
อยู่ติดแม่น้ำเลย
EP แรกก็หากันไม่เจอซะแล้ว
ลงลงแล้วลงแล้วลง อืม
ไหนวะ พี่มองข้ามไปเห็นหมู่บ้าน NPC เลยปะ
ใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้พี่ออกมาไกลแล้วออกมาตัดไม้
ที่ไหนวะ
ตอนนี้ ตอนนี้พี่ต้องการไม้
อยู่ไบโอมอะไรพี่ที่เป็นทรายปะหรือว่าเป็นแบบดินเลย
นิดหน่อย
เป็นแบบ
อ่า
ทะเลทรายปะ
เป็นดินเฉยๆเป็นป่าเฉยๆเป็นดินป่า
ไหนวะ นี่พี่ผมไม่เจอจริงๆเนี่ย ไม่มีมุก
งั้นก็ทำอะไรไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวก็เจอเองค่ะพี่ไม่ไปไหนไกลหรอกพี่หลงทาง
พี่ไม่มีไข่มุกนะเนี่ยไม่เล่นไข่มุกนะเนี่ยไม่เล่นมุกนะเนี่ยไม่เจอจริง
จะไม่เจอได้ยังไงเนี่ย
เป็นผมวิ่งมาเป็น10 รอบแล้ว
พี่กัดอยู่ประมาณ120อ่ะ120กับติดลบ110อ่ะ
พี่ทำไมไม่มาสร้างบ้านอยู่แถวหมู่บ้าน
ประมาณนั้น
NPC เลยเกาะเดียวกันเลยมันมีที่โล่งอยู่อะจะเป็นดีนะพี่ มันเป็นที่โล่งเลยนะพี่
มันเวลาถ้าแบบมันเอาฟาร์มรวมกันมันจะแหลก
อ๋อพี่แหลกใช่ปะล่ะ
มันจะแหลก จะแหลก เออมันจะแหลกแนะนำว่าให้ไปอยู่ห่างกันดีกว่า
แต่ผมไม่แหลก
ก็แบบว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นบ้านเป็นฐานทัพเราแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นหมู่บ้าน NPC อะไรเงี้ยเวลาขนย้ายมันจะได้แบบย้าย NPC ไปไกลๆเพราะว่าพี่จะทำไอ้นั่นน่ะเป็น โรงงานผลิตคน
เอาดีมีด้วยเหรอโรงงานผลิตของอ๋อเตียงนอน
<laughs> โรงงานผลิต NPC อ่ะ
โอ้ตอนนี้ผมหิวข้าวแล้วเนี่ยพี่
ประมาณนั้น
อันนี้ดีกว่าพี่มารับผมหน่อยผมอยู่หมู่บ้าน NPC
ได้เลย แป๊บนึง
จะ ได้แบบจะได้ mark map ไปเลย
เดี๋ยวทำสะพานข้ามไปแบบสวยๆเลย
เดี๋ยวหลง สวยนี่คือ
ทุเรศ
สุดจัด อาหารอุดมสมบูรณ์ฝั่งนี้ ขโมยขโมยดุ ก็ไม่เป็นไรเมื่อเกิดมาอย่างนี้เมื่อมีเท่าที่มี ก็ทำมันให้ดีเท่าที่หัวใจยังมีแรงสู้เพื่อคนที่รัก สู้ให้เขาได้ดู เบียวจัด
อันนี้น่าจะเป็นสะพานขอตั้งชื่อสะพานว่าสะพานมอลลี่แล้วกัน
มอลเล่
คิดอะไรไม่ออก
สะพานมอลลี่
ตั้งชื่อ
เดี๋ยวขออนุญาตกินอาหารเช้าก่อนนะครับ
มันจะเที่ยงแล้วนะเรียกอาหารบ่ายก็ได้
อาหารบ่าย อาหารเที่ยงไง lunch ไง ไหนวะ
ไม่เจอดิไม่เจอดิโอ้โหแนบเนียนเหลือเกิน
อะไรพี่มาแล้วเนี่ย
ยัง
เซิร์ฟเดียวกันไหมนะ
เซิร์ฟเดียวกันเซิร์ฟเดียวกัน
ผมอยากจะฆ่าม้าซะเหลือเกิน อยากได้หนัง
เนี่ยพี่อยู่ใกล้มาเนี่ย
อุ๊ย พี่ไม่เห็นอะไรสักอย่างแล้ว พี่มา พี่สำรวจไม่ทุกบ้านอะหมู่บ้านนี้ บ้านนี้มี emerald 4 เม็ดเลย แต่ก็แค่ 4 เม็ดอะนะ
โอ้ต้นเกมก็อย่างนี้ ต้นเกมก็อย่างนี้แหละเดี๋ยว late game ก็แบบว่าอะไรนะ
เอ้ยพี่เอย
เอ็มเรา ต้อง
พี่เชื่อป่ะ
มันจะเป็นด้วยหรออะไรเนี่ย
พี่เชื่อป่ะ NPC มี Fortune 3
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ให้ทำฟาร์มทีหลังราคาเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ราคาเท่าไหร่
ผมหลอก
อ้าว กำลังจะถามราคาเลยก็ไม่
โดนเขาหลอก โดนเขาหลอก ว่าแล้วทำไมพี่ถึงโดนเขาหลอก
อ๋อ พูดอย่างนี้มาต่อยกันเลยดีกว่าเอ้ยไม่ใช่
อุ้ยได้แล้ว ขโมยดีกว่า บล็อกอาชีพ
เนี่ย พี่มาหมู่บ้านแล้วเนี่ยจะอยู่บนหลังคาบ้านแล้วเนี่ย
ไหนพี่ ผมก็อยู่ในหมู่บ้าน
หมู่บ้านเดียวกันปะเนี่ยหมู่บ้านเดียวกันปะเนี่ย
เออ หมู่บ้านเดียวกันไม่ได้ถามก่อน
หมู่บ้านไหนเนี่ย
ก็หมู่บ้านที่พี่เจอผมครั้งแรกอะ อะไรกูไม่สนพี่ดีละ
เนี่ยพี่ก็มาหมู่บ้านเนี่ย
ผมไม่สนพี่ละ ผมลงไปขุดธงขุดฐานเนี่ยไป ไอดอนแคร์ ไปละ ขุดเหล็กดีกว่า
อะไรถ่านไฟเก่าวะ
อะไรนะ
ถ่านไฟเก่า
เฉย
ที่ไหนเนี่ยเอ้ยขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เฮ้ยผมอยู่ในเหมืองพี่
มาตรงกลางหมู่บ้าน โอ้ไม่หนุกเลย
เฮ้ยผมอยู่เหมืองพี่ ผมลงมาเนี่ย ผมลงมาขุดทรัพยากรธรรมชาติพี่ มาปล้นทรัพยากร
ธรรมธรรมชาติอยู่ใต้ดิน
ก็ธรรมชาติสร้างมาอย่างเงี้ยพี่
NPC เข้าไปในบ้านหน่อยจะขังเข้าไป มันมองหน้า
พี่ขัง NPC ต้นเกมเหรอเนี่ย
ใช่ใช่จะขังไว้แหละ
ขังดุสไตล์พี่ดีซีเฮด
เดี๋ยวเวลาอะไรนะเรียกว่าอะไรอะ เวลาทำฟาร์ม NPC จะได้ หยิบมันออกมาง่ายๆอืม
จะได้สะดวกสบายปะ
จะได้ไม่ต้องแบบไปหาว่าแบบโอ้มงอยู่ไกลอะไรเงี้ยขังมึงไว้ในบ้านอย่างเงี้ยแหละ
ต้องขังไว้ก่อนเดี๋ยวลูกหลานมันเกิดขึ้นเยอะ
แค่นี้ เดี๋ยวจะกะว่าจะปั๊มลูกหลานมันอยู่ในบ้านแล้วประมาณสัก100ตัวอะไรเงี้ย
โอ้ยเอาดี ทำเป็นศูนย์คนพิการเลยได้ปะพี่
อืมแล้วพอจบ ได้เลยได้เลย
ศูนย์คนพิการเลยพี่จัดไปแบบ จัดหนักเลย อำนวยความสะดวกแก่คนพิการ ตอนนี้ผมกำลังขุดถ่านอย่างเมามันพี่ ถ่านถือว่าเป็นเชื้อเพลิงที่ดีในการเริ่มต้นเกม จัดว่าเด็ดจัดว่าดี แล้วถ่านมาเยอะแล้วพี่ตอนนี้
เนี่ยพี่ได้ obsidian มาแล้วพร้อมไปนรกอ่ะ
ฮะ รีบเหรอ
ได้ obsidian มาแล้วด้วย
ผมกำลังขุดถ่านอยู่ครับทุกคนตอนนี้ น่าจะขุดหมดแล้วเอายังไม่หมดเหลืออีกที่หนึ่ง
26กับลบ110
126ใช่ปะ
กับลบ110
126 120
อันนี้
126กำลังเดินไป โอ้โหการเดินทางเพียง1สัปดาห์1เดือน1ปีมันมีความหมายทำไมเราเรียนรู้เข้าใจมากกว่า การเดิน126
นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
126กับลบ110โอเคใกล้ๆพี่ กำลังไปกำลังไปไม่หมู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 โอ้โหมอนเยอะ ผมต้องดิ้นรนเหมือนท้องฟ้าแม่งเล่นกลเลย แต่ผมมีเวทมนต์ มันอยู่ใกล้ๆกองโจรเลยวะพี่
ไม่ใกล้ อยู่ใกล้ได้ยังไงเนี่ยใกล้ก็มันบันเทิงสิ
ที่ใช่พี่ป่ะที่ปักทอนไว้ แล้วก็ตั้งประตู Nether อะ
อืม อ่ะใช่ใช่ใช่
โอเคผมมาถึงประตู Nether แล้วพี่แล้วก็มาถึงสะพานแล้วผมต้องข้ามไปป่ะหรือว่าบ้านอยู่ฝั่งนี้โอเคบ้านอยู่ฝั่งนี้นี่หว่า
ใช่เลย
บ้านทำไมมันพื้นที่มันเล็กจังอะพี่เอาเปิดกล่องไม่ได้แม่ง
นี่ไม่ต้องตัดไม้นี่ไม่ต้องตัดเอาไว้สวยเอามาไม่สวยต้องปักไว้
ฟาร์มอ่ะเนี่ย
ว่า มันดูไม่เหมือนธรรมชาติ โล่งเกินไปมันไม่เหมือนธรรมชาติ
ไป let's go
มีเหล็กไหมอยากได้เหล็กสักสองก้อน
สองเหรอ
ไม่ของเลย
พี่เดี๋ยวผมขยายฟาร์ม sugar cane
อะไรอ่ะอ๋อซีฟ achievement เด้ง
โอเคขยายฟาร์มข้าวแล้วนะพี่ ผมมาปุ๊บอะไรเจริญขึ้นเยอะเลยเป็นไง
ที่เดิมเป็นไปไหน
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับก็ มาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับ บุยบุย